พระคาถาบทนี้ เป็นพระคาถาที่เรียกเงินเข้ากระเป๋า สั้น ท่องง่ายและจำง่าย หากสวดเป็นประจำทุกวัน จะมีเงินเข้ากระเป๋าจากทั่วทุกสารทิศ ผู้สวดควรมีความศรัทธาในพระคาถาที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ให้ด้วยนะครับ สวดภาวนาเจริญสติสมาธิ เมื่อมีสมาธิปัญญาย่อมเกิดขึ้นได้ พร้อมสำรวมจิต แล้วว่านะโมสามจบไปพร้อมๆกัน ดังนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภโชตวันตัง เอหิจงมาอะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโตปา ติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมานะปะมานัง มาคะมายัง อัคคะโตปาราติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชตะวันตัง เอหิจงมาทะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโตปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชตะวันตัง เอหิจงมาทะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโตปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชคะวันตัง เอหิจงมาทะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโตปานะติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชตะวันตัง เอหิจงมาทะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโตปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชคะวันตัง เอหิจงมาทะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโตปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชคะวันตัง เอหิจงมาทะนะปาตัง มาคะมายังอัคคะโต ปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง โอมมหาลาโภโชตะวันตัง เอหิจงมาทะนะปารัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวานะมามิหัง
พระคาถาเรียกเงินเข้ากระเป๋าแบบสั้นๆ ท่องง่ายและจำง่าย เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่มีความศรัทธา
รวยรวยรวย
ต้องการสวดและใช้เวลามาก
รวยรวยรวย บ๊ายบาย
สวดภาวนาทุกวันเพื่อเรียกเงินเข้ากระเป๋า จะได้ร่ำรวยร่ำรวยกันครับ